นะต้องไปต่อแถวรับยา
ที่ไหน
ไปต่อแถวไปต่อแถวตรวจที่โรงพยาบาลอะแต่ว่าตอนแรกคิดว่าเอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าวะเป็นโรคอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆแบบปวดหัวรุนแรงเฉยๆตึบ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 เพราะว่าพูดผิดไปแล้วแบบคน
โอ้ ย น่าสงสารเนาะ
เข้ามาว่าเยอะแล้วมันแบบไม่ได้ว่าแค่ในเมนใช่ไหมปกติในเมนฟอร์มไม่ค่อยอ่านอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเข้ามาหลังบ้านอะเจ๊ เข้ามาแบบ
อืม
ตุ้มระเบิดทีเดียวอย่างเงี้ย
โอ้ย
เอาเราไม่เราเราถ้าถ้ามันไม่ใช่เพื่อนมันก็ไม่ขึ้นไม่ใช่เหรอข้อความ
แต่ ขึ้นครับมันขึ้นมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ สระอีพอพานจอจานอ่ะเจ๊
อ๋ออ๋อในนั้น
ใช่ ขึ้นเต็มเลย
เป็นเฟด
อ้าวแล้วไม่โกรธพี่ถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าพี่เป็นพี่พี่จะยิ่งรู้สึก
ไม่โกรธครับไม่โกรธเลยเพราะว่าเพราะว่าเป็น
พี่จะยิ่งรู้สึกว่าเป็นเพราะพี่ไงที่ทำให้แบบมีคนแบบไปว่าเธออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เป็น ไม่ไม่ฟอร์ดฟอร์ดรู้อยู่แล้วว่าถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ยฟอร์ดต้องโดนด่าอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกว่าฟอร์ดอะเป็นพูดเป็นคนพูดเองอะ ก็เลยต้องยอมรับตัวเองอย่างเงี้ยฟอร์ดก็คือฟอร์ดเป็นคนพูดไงเจ๊ <laughs> ฟอร์ดยอมรับว่าเออมันผิดพลาดจริงๆแหละวันนั้นอะทำไมแบบเราแบบคิดไม่ได้วะอะไรเงี้ย แต่ก็ดีแล้วให้มันเป็นบทเรียนถ้าไม่มีเรื่องแบบนี้มันคงแบบไม่มีวันนี้เออ
อืม อืมรักมากขึ้นอย่างเงี้ย
เฟี้ยวเฟี้ยว ถามไปเลยให้โอกาสฟอร์ดอีกได้ไหมอะ ให้อยู่แล้วแหละฟอร์ดรู้อยู่แล้ว
อะไร อะไรอยู่ให้อยู่แล้วคืออะไร
ให้อยู่แล้วแหละฟอร์ดรู้อยู่แล้วว่าให้
อืม
อุ้ยชนะด้วยอ่ะ ขอบคุณครับพี่ใครที่ส่งของขวัญให้ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมส่งให้เจ๊ด้วยนะครับ
ถามเองตอบเอง <laughs> เราคิดว่าเรามีเราสองคนมีอะไรที่เข้ากันได้อะเอาดีๆเอาแบบจริงๆอะ
ก็มีอยู่ครับ ทำไมจะเข้าไม่ได้ล่ะปกก็วันนั้นไง
ไม่ทะลึ่ง
ก็เข้าได้อยู่นะ
เรามีอะไรที่เข้ากันได้เหรอเราสองคน
พอรู้สึกว่าแบบนิสนิสัยด้วยแหละแต่ถ้าเจถ้าไม่ติดวีนก็คือแบบดีเลยนะ ขายของเก่งเหมือนกันด้วยมั้ง แล้วก็แบบ
ใช่เหรอบุคลิกต่างกันเลยนะเธอเป็นคนขี้อายพี่เป็นคนโผงผาง
นั่นแหละเจ๊อะไรที่เข้ากันได้นะไม่มันอาจจะแบบ
เธอเป็นคนติดเล่นแต่พี่เป็นคนจริงจัง
มันอาจจะเข้ากันได้ด้วยที่ความแบบอีกคนหนึ่งมีอีกอย่างหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งไม่มีแล้วแบบพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ดี
เหรอคิดอย่างนั้นจริงคิดอย่างนี้จริงเหรอ
จริง
คิดแบบนี้จริงเหรอคะ
อย่างแบบ อย่างแบบฟอร์ดเป็นคนไม่เก่งอะไรเงี้ยเจ๊เป็นคนเก่งพอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บมันก็จะแบบพอดีไงอย่างอีกคนหนึ่งแบบ อีกอีกคนหนึ่งแบบเป็นน้ำอีกคนหนึ่งเป็นไฟอย่างเงี้ยมันอยู่ด้วยกันได้มันก็พอดี
น่ารัก
อ๋อเหรอมันก็ต้องแบบมีคนมีหยินก็ต้องมีหยางเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ ขอบคุณครับ
อืมมีน้ำก็ต้องมีไฟประมาณนี้
ใช่ครับประมาณนั้น ประมาณนั้นเลยใช่ก็ดีไหมล่ะครับ
ก็ดีไม่ได้ว่าอะไรว่าไม่ดี
แต่แต่แต่ฟอร์ดพูดได้ไหมเนี่ยฟอร์ดพูดได้นิดหนึ่งไหม
พูดได้ไม่ต้องนิดเลยพูดได้เยอะเลย
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของ
เรื่องของอะไร
เนาะ ของอีกคนนั้นนะครับ เนาะ
คนไหนอ่ะ
คือคือพ่อน้องอ่ะน่ารักมากพ่อน้องนั่นแหละครับ
อ่ารู้เคยเห็นพ่อที่เขาทักไปอะเหรอ
ใช่เออพ่อเขาก็ทักมาให้กำลังใจตลอดเลยนะเจ๊บอกว่า
อืมอืม
เออยังไงก็ฝากแพรรี่ด้วยนะอะไรอย่างนี้
อืม
เขาน่ารักมากเป็นคนแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยก็ ลูกมีแบบความสุขกับพี่เขาก็ ฝากดูแลพี่เขาด้วยนะเขาดีมากเลยเนาะ
อืม
เขาก็เลยเออขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น่ารักครับน่ารัก
ก็ดี พูดได้
ก็ดีก็นี่แหละครับแค่นี้แหละครับนิดเดียว
เราคิดว่าถ้าสมมุติว่าเออเรากลับไปคบกันอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาอีกไหมที่มันจะเป็นเรื่องช่องว่างที่มันแบบว่า
เมียนวัด
ฮะ
คือตะปุก
โอ๊ยตะปุกตะแป๊กอะไรล่ะ
กระทมปะเนาะโอ้อะไรปะคือจะชื่อ
กระตุ่มกระทมกระเทิมอะไรล่ะ
ปะนอยอี
อย่ามาพูดภาษานี้ฟังฟังไม่ออก
คือ
เอาภาษาไทยก่อนเอาเวอร์ชันภาษาไทยก่อนภาษาเขมรเอาไว้ทีหลัง
มาสดับเต้ ทมปะเนาะโอ้
มาตะปุกตะแป๊ก
มือแก้มันเต้นั่นนี่ ทมเสอะสัตบัล อาราปากีก็แต่ชื่อเนาะอะไรเออ
คนนางพูดว่าอะไรเปรียบแปลมาหน่อยสิ
อย่าไปแปลนะทุกคน
ทุกคนแปลมาเลย
ฟังออกทุกคำ แปลให้ทีค่ะ อยากไปน่านนะเจ๊ฟอยากไปน่านจังเลยพาไปหน่อยได้ไหม
อ่ะแล้วถามหน่อยอ่ะพี่พูดตรงๆเลยปัญหาอันหนึ่งที่ทำให้พี่ตัดสินใจออกห่างมาจากตัวเธอก็คือ
อ่ะ
ปัญหาอันหนึ่งที่พี่รู้สึกว่า มันมีเสียงจากคนนอกเยอะไปที่มันพยายามแบบเข้ามาก้าวก่ายเรื่อง
อ่าอันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยฟอร์ดอันนี้ฟอร์ดฟอร์ดเข้าใจฟอร์ดรู้แล้ว
พันระหว่าง ระหว่างเราสองคน
ฟอร์ดฟอร์ดรับทราบ
อ่ะแล้วคิดว่าถ้าเรากลับไปคบกันมันจะเป็นแบบเดิมอีกไหม
อืมก็นี่แหละมันเนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าตอนตอนที่ฟอร์ดคุยกับพี่แพรรี่ใช่ไหมฟอร์ดก็จะบอกเขาตลอดว่าแบบเออไม่ต้องมาบอกฟอร์ดนะว่าแบบให้เนี่ยฟอร์ดกำลังปรับอยู่ครับว่าแบบฟอร์ดจะไม่เอาเรื่อง ที่เขาบอกมา ทำให้ให้แบบฟอร์ดกับพี่ โดยโดยที่แบบคนอื่นมาป้อนข้อมูลให้อย่างเงี้ยฟอร์ดจะไม่เอาฟอร์ดจะพยายาม
นั่นแหละมัน มัน
ฟอร์ดจะฟอร์ดจะพยายามทำด้วยตัวเองแต่ว่าฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดจะปรับฟอร์ดเข้าใจแล้วที่เจ๊จะสื่อฟอร์ดฟอร์ดรู้อยู่ว่าถึงหมายถึงอะไร
เออนั่นแหละ
อ่าฟอร์ดเข้าใจครับ
เพราะพี่รู้สึกว่าถ้ามันมันมันมีเรื่องแบบเดิมอีกอ่ะมันจะ มันจะเป็นความไม่สบายใจอ่ะ
ใช่แต่แต่ฟอร์ดแต่ฟอร์ดก็จะบอกไปแล้วนะครับบอกกับทุกคนเลยว่าแบบเออเวลามีอะไรอ่ะอย่าอย่าเพิ่งบอกฟอร์ดนะเดี๋ยวฟอร์ดจะขอทำเอง หมายถึงการที่แบบเออทักหาหรือว่าโทรหาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาบังคับฟอร์ดดีกว่าเดี๋ยวฟอร์ดทำเองให้ฟอร์ดรู้สึกว่าเออมันออกมาจากฟอร์ดนะไม่ใช่ออกมาจากคนอื่น แล้วแบบเวลาถ้าสมมุติว่าเวลามีปัญหากันอย่างน้อยแบบเออให้เราแบบเคลียร์กันเองดีกว่า
ควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะ
ใช่นั่นแหละครับ
นะคะ
อืมแต่เขาแต่แต่ก็ดีครับฟอร์ฟอร์ฟอร์บอกเขาไปแล้ว บอกทุกคนครับบอกทุกคน ใช่บอกแม่แม่แล้วครับ ดีไหมแบบนี้ดีไหม
ใช่มันต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันปัญหามันจะ
แต่ก่อนแต่ก่อนฟอร์ดว่าเจก็เป็นนะฟอร์ดรู้สึกว่า
มันจะเป็นแบบเดิมไม่มีใครบังคับพี่ได้
เราก็ จริงเหรอ
ทุกคนสามารถให้ความเห็นกับพี่ได้แต่ไม่มีใครสามารถมาแนะนำความคิดพี่ได้แม้แต่คนเดียว
ใช่ตอนนี้ฟอร์ดก็เป็นแบบนั้นแล้ว
ว่าถ้าคนอื่นเพราะว่าถ้าคนอื่นชักนำความคิดพี่ได้เธอกับพี่จะไม่มีทางได้คุยกันวันนี้
อ๋อ
เพราะว่าในฝั่งของคนที่เขาเป็นห่วงพี่อะไรพี่ก็มีคนพูดเยอะว่าเขาไม่อยากให้พี่กลับอันนี้พี่พูดตรงๆว่าเขาไม่อยากให้พี่กลับมาคุยกับเธอ
อืม
แม้แต่ที่ขึ้นกับไลฟ์กับเธอวันนั้นที่เธอยังพูดหยอกพูดล้อ ที่เธอยังแบบขึ้นไลฟ์กันวันแรกปุ๊บเลยเธอก็พูดหยอกพูดล้อเลยแต่พี่เป็นคนที่มีความความ จะใช้คำว่าความความเชื่อในความคิดตัวเองค่อนข้างสูงมากฉะนั้นเธอไม่ต้องกลัวเลยว่าพี่อาจจะเป็นเหมือนฟังเขานะหรือให้เหมือนไม่ให้เขาพูดแต่ไม่มีใครสามารถชักนำความคิดพี่ได้แม้แต่คนเดียวก็ไม่ได้เพราะว่า
อืม
พี่ทำอะไรทุกอย่างพี่ฟังเสียงคนอื่นพี่รับฟังในฐานะเขาเป็นกัลยาณมิตรเขาอาจจะเป็นคนที่พี่นับ นับถือเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหรือพี่ฟังหมดแต่ถ้าพี่จะตัดสินใจทำอะไรเหมือนถ้าพี่จะตัดสินใจพี่จะคุยกับเธอพี่ก็คิดดีแล้วว่า พี่ควรคุยกับเธอเพราะว่าเธอก็ไม่ได้ทำอะไรให้พี่
เพราะว่าฟอร์ดน่ารัก
ใช่ไหมไม่ใช่พี่แค่รู้สึกว่าอ่ะวันเนี้ยถามว่าทำไมพี่กลับมาคุยกับเธอไม่ใช่เพราะว่ามีคนบอกว่าพี่ควรคุยกับเธอหรือไม่ควรคุยกับเธอแต่พี่รู้สึกว่าทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นระหว่างพี่กับเธอมันอยู่ในจุดที่เรายังสามารถ
นะ อืม อ่า